จำนวนเม็ดของยาคุมแตกต่างกันยังไง จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เวลาที่เราจะทานยาคุมกำเนิดเนี่ยนะคะ ในแต่ละเดือนเนี่ยเพื่อที่จะเหมือนกับตั้งใจจะวางแผนคุมกำเนิดนั่นแหละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เอ๊ะทำไมมันมีแบบ 21 เม็ดก็มีแบบ 22 เม็ดก็มีแบบ 28 เม็ดก็มี เอ๊ะ เราต้องเลือกยังไงนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ เรา21 หรือ 22 อันเนี้ยมันเป็นการควบคุมเหมือนกับว่าให้ปริมาณฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นไปตามที่ รอบเดือนของเราเนี่ยควรจะเป็นนะคะ ส่วนจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเรากินแค่ 21 หรือ 22 เม็ดอะค่ะ อีก 6 วันหรือว่า 7 วันที่เหลือค่ะ ให้เราหยุดกินไปเลย แล้วเราค่อยเริ่มไซเคิลใหม่ เริ่มรอบใหม่ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ โดยส่วนใหญ่ของผู้หญิงเราอะนะคะ มักจะมีรอบเดือนอยู่ที่ 28 วัน อันนี้เป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นการกินยาคุมเขาก็เลยทำมาเพื่อคนส่วนใหญ่ แล้วถามว่า ถ้าเราเป็นคนที่มีรอบเดือนแบบ 25 24 23 หรืออาจจะมีรอบเดือน 60 วันสมมุติอะค่ะ ก็คือการทานยาคุมสิ่งหนึ่งที่มันช่วยได้คือปรับรอบเดือนให้มันปกติขึ้น พอปรับรอบเดือนให้มันปกติขึ้นก็คือปรับให้มันมาเป็น 28 วันนั่นแหละค่ะ แต่ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขามีแบบ 21 22 ก็คือเรากินฮอร์โมนเนี่ยแหละ 21 22 วัน แล้วหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้จนครบ 28 แล้วเราค่อยเริ่มกินใหม่ แต่ถามว่ายาคุมที่มันมี 28 เม็ดคืออะไร พวก 28 เม็ดจริงๆมันก็คือเม็ดยาคุมจริงๆที่มีฮอร์โมนแค่ 21 นั่นแหละ แต่อีก 7 เม็ดก็เป็นยาที่เป็นยาเหมือนกับยาแป้งอยู่ดี ความหมายคือกินไปก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฮอร์โมนเลย แค่กินให้เหมือนร่างกายเราจำได้ว่าต้องกินต่อเนื่องกินทุกวัน คือคนที่กิน 28 เม็ดก็คือจะได้จำง่ายว่าฉันกินยาคุมทุกวัน แต่คนที่กินแบบ 21 กับ 22 ก็ต้องจำว่าฉันกิน 21 22 วันแล้วฉันต้องเว้น 7 วันเว้น 6 วันแบบเนี้ย บางทีการเว้นน่ะแล้วกลับมากินซ้ำอ่ะมันจะทำให้ลืม บางบริษัทเขาก็เลยทำ 28 เม็ดเป็นเอาเป็นว่ากินมันทุกวันไปเลยจำง่ายดีแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างของยาคุมแต่ละชนิดนะคะว่า 21 22 28 ต่างกันยังไง ก็คือต่างกันแบบนี้แหละค่ะ การที่มันมีน้อยแปลว่าให้เราเว้นไปแค่นั้นเอง ส่วน ฮอร์โมนของแต่ละยี่ห้อค่ะ มันก็ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเรามันสัมพันธ์กับอันไหนนะคะ ถ้ากินเข้าไปแล้วไม่ได้มีอาการอะไรเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็คือกินยี่ห้อที่เรากินอยู่ได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันก็จะมีว่าแบบฮอร์โมนหญิงน้อยฮอร์โมนนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเรื่องสิวช่วยเรื่องแบบทำให้มีน้ำมีนวลก็แล้วแต่คนไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าชอบแบบไหนและถ้าไม่ได้มีอาการไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร จะกินยี่ห้อไหนกินติดแล้วก็กินได้เลยไม่ได้มีผลอะไรนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องยาคุมอีกสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาทางช่องทางของจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คได้เลยนะคะจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ